อาหารจานด่วนหัวค่ำยามค่ำคืน ไข่เจียวอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ดู กรอกน้ำมันเอ้ย ใส่น้ำมัน ไม่เรียกกรอกน้ำมันเฉย ได้ตาย ใส่กระทะเพื่อนตกใจ ใส่ไข่ ก็ไม่ใช่ ใส่กระทะไม่มีใส่กระทะ ให้ไข่ตื่นเต้น ฟูฟ่อง โชติช่วงชัชวาล พองเลยครับพอง 1 2 3 4 5 6 7ไข่ฟูฟ่อง ไข่ไข่ ไข่เจียวนะครับผม ไม่รู้มันไข่อะไร ไข่ยังว่าไม่ใช่ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊ส ชมอีกด้าน มาดูชม ตักใส่ จาน จะใส่ถ้วยเกรงใจ เด็ด